ก็ตัวนี้ถามว่ามารีวิวทำไม ก็อยากให้ทุกคนได้รู้ทั่วถึงกันว่าเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็ยังเป็นเจ้าโน้ตบุ๊กที่แรงแล้วก็ทนทานต่อการใช้งานของใครหลาย ๆ คนเช่นเดียวกันครับผม ครับก็สวัสดีครับ ก็ผมนายเอกพลสุดซื่อนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก Acer Nitro นะครับ AN-515 นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นโมเดลของ Nitro นะครับ เป็น Acer Nitro 515 นะครับผม ซึ่งมากับ โปรเซสเซอร์อยู่เป็นของ Intel Core i5 ครับผม Intel Core i5 2.3 GHz ครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับ เป็นเพราะว่า Core i5 นี่ก็อยู่ระดับกลางๆครับผม กราฟิกตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอของ NVIDIA ครับผม NVIDIA GeForce GTX 1050 ครับผม ก็อยู่ที่4 จิกนะครับ เป็น GDDR5 ครับผม แล้วก็ขนาดของหน้าจอตัวนี้อยู่ที่ 15.6 นิ้ว 15.6 นิ้วเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นFull HD ด้วยนะครับ ก็ 1920 คูณ 1080 ครับผมสำหรับ แรมของตัวนี้นะครับอยู่ที่8 GB เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นของ DDR4 นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแรงสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องภาพกราฟิกมาก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าทำงานด้วยอย่างเงี้ยไม่ซีเรียสก็จะเล่นในระดับดี ไม่ถึงกับโปรแกรมเมอร์แบบที่เขาใช้แรม 16 จิกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ของเจ้าตัวนี้ก็อยู่ที่ 512 GB นะครับ เป็น SSD นะครับผม ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องเลยนะครับ ก็ ซาว เขาเรียกว่าซาวของ Audio Jack นะครับ ก็รูแจ็คนี่ก็จะมีขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับ เป็น Headphone Speaker นะครับ เสียงดีมาก บอกเลยให้ไปซื้อต่อเลยฮะ เสียงดีมากๆเลยนะครับ โอ้คือแบบดูหนังได้ทั้งคืนอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เป็น จะรองรับสายแลนด้วยนะครับ แล้วก็รองรับ wireless แล้วก็รองรับไวบลูทูธ 5.0 เช่นเดียวกันครับ ก็ตัวนี้นะครับจะให้พอร์ตมาทั้งหมด มา 4 พอร์ตด้วยกัน เป็น พอร์ต USB 3 พอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า HDMI อีก 1 พอร์ต เป็นของHDMI 2.0 นะครับ เป็นพอร์ต ทั่วไปเลยนะครับสำหรับ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาขนาด 4 เซลล์เช่นเดียวกันกับตัวอื่นๆด้วยอาจจะเหมือนตัวรุ่นอื่นด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้ขาดอะไรไปไม่ได้นอกจากระบบปฏิบัติการนะครับ ก็เป็น OS Windows 10 นะครับ 64 บิตนะครับผม คิดจริงๆผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าคือมัน8จิกแล้วก็ สำหรับคนทำงานด้วยคนเล่นเกมด้วยนี่คือตอบโจทย์ตอบสนองได้ความต้องการเลยนะครับ คือภายนอกจะบอกว่า ตัวภายนอกตัวด้านหน้าฝานะครับ ก็จะมากับคาร์บอน แล้วก็มีตัวหนังสือเป็นชื่อแบรนด์ของเขาก็คือ Acer นะครับ เป็นคาร์บอนสีเข้ม ลายสีเทาไม่ออกดำมากนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยก็จะตัดด้วยสีแดง แล้วก็ข้างในก็จะเป็นคาร์บอน แต่เป็นคาร์บอนที่จางไม่มันจะเป็นผิวเรียบ แต่ถ้าเป็นหน้าฝาก็จะเป็นคาร์บอนผิวหยาบนะครับ ก็ตัวนี้ ให้มา พร้อมอะแดปเตอร์1ตัวนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์นี่ก็ปล่อยไฟได้ ดีมากเลยนะครับ ก็สเปคตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับคนที่ กำลังมองหาซื้อโน้ตบุ๊ก ที่จะทำงานด้วย แล้วก็เล่นเกมไปด้วยเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นักศึกษาหลายๆคนหรือวัยทำงานด้วยนะครับ ก็ตัวเครื่อง อาจจะใหญ่หน่อย เพราะว่าหน้าจอเนี่ยจะเป็น 15.6 นิ้วครับผม ก็เป็น Full HD ก็จะค่อนข้างที่จะเท่าความละเอียดเนี่ย เท่าแบบว่าโทรทัศน์เลยก็ว่าเป็นได้ แล้วก็ใน YouTube เช่นเดียวกันนะครับ คีย์บอร์ดของเจ้าตัวนี้นะฮะ เวลาเสียบอะแดปเตอร์ไปแล้วจะมีความสามารถพิเศษก็คือไฟก็จะติดตลอดจนกว่าเราจะถอดอะแดปเตอร์ออก ส่วนถ้าเราไม่ได้เสียบอะแดปเตอร์ไปนะครับ เวลาเราเล่นหรือพิมพ์คีย์บอร์ดเนี่ยไฟก็จะติดด้วย แต่ถ้าเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณไม่เกินประมาณ 1 นาที หรือ ปล่อยให้เจ้าตัวนี้ sleep ก็คือปิดพักหน้าจอไปก็ไฟตัวนี้ก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับ เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ด้วย แล้วก็ save ไฟพลังงานในตัวของ เจ้าโน้ตบุ๊กนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ ราคา ถ้าตอนสมัยช่วงที่ออกใหม่ๆเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 24,000 ประมาณนี้ครับ 24,000 บาท แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะ ลดเพื่อที่ฤดูกาลใหม่ๆเจ้าโน้ตบุ๊กตัวใหม่ก็จะออกมาด้วยเช่นเดียวกัน ก็ตัวนี้จะอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับลดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ผมแนะนำนะให้ไปซื้อเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยผมเองก็ใช้อยู่ด้วย เพราะว่า ผมว่ามันตอบโจทย์ดีมากนะครับเจ้าตัวเนี้ยผมว่ามีลูกเล่นเยอะเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนของตัว Touchpad เนี่ยก็ คือเราเล่นนิ้วได้เลย สมมุติเราเข้าGoogle อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราใช้ 2 นิ้ว 2 นิ้วเลื่อนไปทางขวา มันก็จะกลับไปก่อนหน้านี้ เราเลื่อนไปทางซ้ายปุ๊บ มันก็จะไปหน้าต่อไปนะครับ ส่วนแล้วถ้าเราใช้ 3 นิ้ว ถ้าเราเลื่อนขึ้นปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกหน้าจอหลายอย่างเลย ก็อย่างหน้าจอหน้าต่างที่เราเปิดไว้ เราก็สามารถดูได้เลือกได้ว่าเราจะเข้าไปหน้าต่างไหน ส่วนถ้าเลื่อนลงมันก็จะกลับไปที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะใช้งานสะดวกสบายนะครับพกสบายพกง่ายไปที่ไหนก็ได้ครับผมแต่ก็ถามว่าใหญ่ไหมผมโดยส่วนตัวผมอ่ะผมก็ว่ามันค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าตัวทัชแพดเนี่ยมันกว้างด้วยสำหรับคนที่แบบนิ้วใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็จะใช้งานได้สะดวกมาก นะครับก็ อยากให้ลองกันถ้าดูแค่คลิปเนี่ยอาจจะไม่เชื่อลองมาซื้อกันดูนะครับตัวนี้ก็ โอเคเลยสำหรับผม ก็อยากที่จะไปซื้อมาก็หาตามซื้อได้ร้านค้าแบรนด์ชั้นนำเลยก็มีทั้งหลายเว็บไซต์เช่นเดียวกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากสำหรับ เจ้าโน้ตบุ๊ก Acer Nitro AN515 ครับผมก็คุณสมบัติก็คร่าวๆดังนี้ครับก็อยากให้ลองไปใช้กันเผื่อเอาไว้เป็นพกไปไหนมาไหนก็จะสะดวกสบายเล่นได้ทุกที่นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ